ึบีดโยกจนคอมึงอะเค็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงองิเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับแซบทำรับบ้าใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถามเอฟซีทั่วประเทศเขาบอกกูเบสออฟเดอะเบสเช็คแรปเปอร์ไปมือเป็นพันกูเห็นดูชนกันพันละวันแล้วกูไม่สอนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียลได้คอร์ดกับลายฉลองไอ้พวกจ้งหออมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่่่่าาคคคนนนววแพพกมมึงไสใรจะดังขอบคุณกูบ้้างไอสัตวว์์ที่่ลลลอกสไไตตปใช้นแะคคำมึงรจะลลดูกเสียยลลูกเเเืื้้ออออทำนนนงใแต่ละลโค เงินไปเพิ่มให้น้องอย่ากให้มันฟองว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวน้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวน้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวน้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวน้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวน้นตีนข้างบ้านแม่งกวน้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวน้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวน้นตีน เราไม่ดีอย่าทะลลืงคุยมึงอย่าเพิ่งเอเยดแม่เอาไว้เจอกันซึ้งๆต่อหน้าละคอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นถอยบ้ากันเด่นหน้าปกไกลๆหนก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากจะมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตีออาเราไม่ดีอย่าเพิ่งควร้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งควร้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควร้นตีนพวกคุณจะเต้นกันแบบควร้นตีนอเราไม่ดีอย่าเพิ่งควร้นตีนบ้าไม่มีีีสอ่่พควนต ปากดีอย่าเพิ่งควรส้งตีไหนมาเตะปากทีได้หน้าส ขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่2วินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปที่ไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันการที่ไหนไม่เห็นต้องทําเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาใบแทงทอกถูกแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคาปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดากลัวสมติและเกรียนเป็นปกูเกรียนกงก้ามาคนสิบแปดปีบวชเรียยังไม่สถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรันพอเปิดให้วอดทำไมมีคนลงซับไม่ตต้้อองมมีีชชชชื่่่แนนนััดวาบ ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with this shit Then big red by your mama lipstick You should watch a e r cut because she had a big clit It kills me and you should mind your business Did you have a minute I will tell you what it is Your dad l i v e and feeling great with this bitch Because your mama pussy not that delicious กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูลม้มแล้วก็เลือดเราไม่ค่ามันก็ค่าโลกมันเด็ดแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบสร้างทีละฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเชื่อประชาชนใช้ เชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งควร้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งควรส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบควร้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนบ้าไม่มีซีอย่าเพิ่งควร้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งควร้นตีไหนมาเตะปากทีได้หน้า้นตีน